ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับว่าวันนี้ช่องหมวดฟื้นก็ พา พ่อแม่ทินพ่อแม่พี่น้องนะครับมาที่ นาเกลือนะครับ บ้าน จำปาดงเหนือหมู่หก ตำบลกุดละคำอำเภอ วานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ ถนน นะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองสองเก้า กมที่สองถึงสี่นะครับ เราออกมาจากนะครับทางสี่แยกกุดละคำ แล้วก็เลยสามแยกจำปาดงเหนือ หมู่หกมานะครับอยู่ด้านขวามือนะครับเรามอง ลงมาก็จะเห็นเป็น สีขาวๆนะครับสีขาวๆแล้วก็มีน้ำขังอยู่นะครับ อันนี้ไม่ใช่อื่นไกลนะครับนาเกลือนะครับ เกลือนี้ก็ นะครับก็จะไม่ได้ทำนานะครับก็จะมีเกลือ ขั้นตอนตอนนะครับการทำนาเกลือนะครับก็จะเอาน้ำเกลือ นะครับขึ้นมานะครับ ขังไว้นะครับตามแปลง ที่เป็นล็อกเป็นล็อกสี่เหลี่ยมนะครับขังไว้ นะครับก็จะมาตากแดดไว้นะครับ ประมาณถ้าแดดไม่มีฝนตกแดด ตลอดวันนะครับสิบห้าวันนะครับเราก็ อาจจะกบเก็บเกี่ยวนะครับจากผลผลิต นะครับจากเกลือได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเก็บได้นะครับ ที่เรามองเห็นนี้ก็จะ เนื้อที่ยาวไปนะครับเกือบ สองกิโลนะครับสามกิโลเมตร นี่นะครับก็จะเป็น นะครับอาชีพหนึ่งนะครับของ นะครับชาวบ้านตำบลกุดละคำนะครับคือ อาชีพทำนาเกลือนะครับจากธรรมชาตินะครับ เพื่อ มีรายได้นะครับ เลี้ยงชีพ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับ ในชีวิตประจำวัน นะครับเกลือนี้ก็ นะครับก็สำคัญนะครับใช้ในการปรุงอาหารนะครับส่วนมาก ก็จะเป็นใช้ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำปูน้ำปลาอะไรต่างๆนะครับก็จะมี มาจากนะครับเกลือ ใช้สำหรับหมัก ทำปลาร้านะครับหลังจากนั้นก็กลั่นปลาร้าออกมาเป็น น้ำปลานะครับน้ำปลา นะครับก็พา ท่านดูนะครับหน้าเกลือก็จะสุดลูกหูลูกตา ตอนนี้เป็นหน้าฝนนะครับหน้าฝน นะครับหน้าฝน ก็จะนะครับทำนาเกลือนะครับหน้าฝน เพราะว่า ฝนตก นะครับฝนตกน้ำก็จะขังจะเป็นน้ำฝนนะครับไม่ใช่น้ำเกลือนะครับที่ขังอยู่ที่เรามองเห็นที่สีขาวๆนี่ก็เป็น เกลือนะครับ เกลือที่ก่อนที่ฝนจะตกนะครับก็ นะครับทาง นะครับของ นาเกลือนะครับก็จะนะครับนำน้ำนะครับเกลือขึ้นมานะครับ ขังไว้นะครับประมาณ สิบห้าวันนะครับ ถ้าแดดเต็มๆถ้าแดดบ้างไม่แดดบ้างนี่ก็ใช้ เวลาในการ นะครับผลิตเกลือ สามสิบวันนะครับสามสิบวัน นี่ครับหลังจากเรา พาท่านไปดูนาข้าวมาแล้วนะครับนาข้าว เราก็มาดูนาเดือนาเกลือนะครับ นาเกลือไม่ได้ดำเหมือนข้าวนะครับไม่ได้ดำ เพียงแต่เอาน้ำเกลือนะครับขึ้นมา นี่นะครับ ขึ้นมาขังไว้นะครับ ตรง ตรงช่องสี่เหลี่ยมนะครับ คือแปลงนานะครับเป็นช่องเป็นช่อง สี่เหลี่ยม นี่นะครับเป็นช่องสี่เหลี่ยม นี่นะครับก็จะ สิบห้าวันนะครับเราก็จะตากแดดไว้สิบห้าวันนะครับแล้วก็ นะครับจะได้ผลผลิตนะครับจากเกลือนะครับ ที่เราเห็นนี่ก็จะเป็น นะครับนาเกลือนะครับ นะครับมีอาชีพ นะครับทำนาเกลือแล้ว ยางพารานะครับ มันสำปะหลังนะครับ มองเห็นตอนนี้จะเป็นหน้าฝนก็ยังนะครับเกี่ยวนะครับเกลือ ได้นะครับก็หยุดผลิตก่อนเมื่อนี้ก็พื้นที่นะครับสำหรับ ทำนาเกลือครับ เดี๋ยวท่านเกลือเกลือที่ว่าเราเก็บผลผลิตนะครับ แปลงนานะครับเราก็จะไปท่านไปดูเห็นเขามีเกลือทั้งนั้นนะครับเห็นครับ เราท่าน ที่มองเห็นลูกหูนี่จะเกลือนะครับ นะครับจากฝนไม่สามารถจะนะครับผลิตเกลือขึ้นมาได้นะครับ นี้จะเป็นต้นสำหรับนัก นี่นักที่ ได้จาก ครับที่ เรียกหน้าเกลือ นี่เป็นก้อนครับ นี่ไม่ใช่หิน เป็นก้อนทั้งหนัก ตาทำมาได้ครับแล้วก็ใช้ นะครับประโยชน์ของเกลือนี่มีหลายอย่างครับ อย่าพี่กับลานา นะครับที่นี้ก็เป็นในฝ่ายช่อง เลือด ท่านพันดู นะครับเข้า ตรงเกลือก็สามารถนี่นะครับมาโทรเข้ามาแล้วครับติดต่อ ที่หมายเลขศูนย์แปดห้าเจ็ดห้าสี่แปด ครับศูนย์แปดห้าเจ็ดเจ็ด ห้าสี่แปดที่เป็นคนต้องนะครับสวัสดีครับ ที่เราเห็นนี่ก็จะเป็น นะครับนาเกลือนะครับ นะครับมีอาชีพ นะครับทำนาเกลือแล้ว ยางพารานะครับ มันสำปะหลังนะครับ มองเห็นตอนนี้จะเป็นหน้าฝนก็ยังนะครับเกี่ยวนะครับเกลือ ได้นะครับก็หยุดผลิตก่อนเมื่อนี้ก็พื้นที่นะครับสำหรับ ทำนาเกลือครับ เดี๋ยวท่าน เกลือเกลือที่ว่าเรา เก็บผลผลิตนะครับ แปลงนานะครับเราก็จะไปท่านไปดูเห็นเขามีเกลือทั้งนั้นนะครับเห็นครับ เราท่านดูครับ ที่มองเห็นลูกหูนี่จะ เกลือนะครับ นะครับจากฝนไม่สามารถจะนะครับผลิตเกลือขึ้นมาได้นะครับ นี้จะเป็นต้นสำหรับนัก นักที่ ได้จาก นะครับที่ผลิตหน้าเกลือ นี่เป็นก้อนเกลือ ไม่ใช่หิน เป็นก้อนทั้งนั้น ตาทำมาได้ครับนะครับใช้ นะครับประโยชน์ของเกลือนี่มีหลายอย่างครับ อย่าพี่กับลานา นะครับที่มีคนในฝ่ายช่อง เยอะกว่าท่านพันดู นะครับเข้า นะครับตรงเกลือก็สามารถนี่นะครับมาโทรเข้ามาแล้วครับติดต่อ ที่หมายเลขศูนย์แปดห้าเจ็ดห้าสี่แปด ครับศูนย์แปดห้าเจ็ดเจ็ด ห้าสี่แปดนี่ครับคนต้องนะครับสวัสดีครับ